สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ กลับมาพบกับวิวอีกครั้งนะคะ ในทุกวันพุธที่วิวจะนำเอาบทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนเล่มนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งตอนในวันนี้เนี่ยก็บอกเลยนะคะว่าต่อเนื่องจากตอนที่แล้ว จริงๆก็จะบอกทำไมมันก็ต้องต่อจากตอนที่แล้วสิ เอาเป็นว่าไม่ต้องนอกเรื่องค่ะ ถ้าพร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะคะ เราจำกันได้ใช่ไหมว่าตอนนี้ขุนแผนนะคะ และพลายงามผู้เป็นลูกชายเนี่ยไปทำศึกที่เมืองเชียงใหม่อยู่ค่ะ และเชียงใหม่เนี่ยก็เริ่มบุกก่อนนะคะ โดยการส่งไพร่พลออกมารบกับขุนแผนแล้วก็พลายงามด้านนอกเมืองค่ะ และแน่นอนว่าไพร่พลเหล่านั้นก็พ่ายแพ้ยับไปแล้วนะคะ ตอนในวันนี้เป็นตอนที่ขุนแผนกับพลายงามค่ะมีการปรึกษากันขึ้นมาว่า เอ๊ะจะทำยังไงดีนะ ในเมื่อพวกไพร่พลที่ส่งออกมาก็ตายไปหมดแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยกองทัพของเรามีปัญหาอยู่นะ ก็คือกองทัพของเราเนี่ยไม่ได้มีเสบียงอาหารอะไรมากมาย ก็จริงๆก็ขนกันมาเล็กๆนะ ถ้าสมมติว่าเชียงใหม่ปิดประตูเมืองขังตัวเองอยู่ข้างใน แล้วอยู่ไปนานๆเนี่ยพวกเราจะเสียเปรียบ เพราะว่าเราเนี่ยขาดอาหารอะไรต่างๆ ดังนั้นวิธีการบุกที่ดีที่สุดก็คือ เราควรจะบุกตีไปภายในวันสองวันนี้แหละที่เชียงใหม่ยังเหนื่อยอยู่นะ แบบนี้เห็นด้วยไหมนะคะ ซึ่งพลายงามขุนแผนปรึกษากันไปปรึกษากันมาก็เห็นด้วยค่ะ และเริ่มวางแผนชั่วร้ายแผนหนึ่งกันขึ้นมา นั่นก็คือพลายงามกับขุนแผนเนี่ยเล็งเห็นว่าตัวเองเป็นพวกที่มีคนน้อย วิธีง่ายกว่าก็คือบุกเข้าไปเลยตอนนี้ไปตั้งกองทัพนะอยู่ติดกับกำแพงเมือง ก็จะทำให้พวกเชียงใหม่เนี่ยออกมาป้องกันเมืองอะไรต่างๆ เสร็จแล้วในจังหวะนั้นในเวลากลางคืนเนี่ยในเมื่อเราสองคนพ่อลูกเนี่ยแทบจะเป็นพ่อมดอยู่แล้ว สามารถเสกคาถาแล้วหลับกันได้ทั้งเมืองทำไมเราไม่เสกให้ทั้งเมืองหลับ แล้วก็เข้าไปไปจับชาวเชียงใหม่เลยง่ายกว่าอีกนะคะ ดังนั้นพลายงามกับขุนแผนก็เลยตกลงกันแล้วก็ดำเนินการตามนั้นค่ะ ซึ่งวิธีนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ เริ่มจากอย่างแรก ปกติแล้วเราจะไปรบราฆ่าฟันคนเนี่ย สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวก็คือเหมือนเวลาดูมู่หลานใช่ไหม I will make a man out of you มีการแบบว่าฝึกกองทงกองทัพอ้าวไหนทดสอบสมรรถภาพต่างๆ ขุนแผนกับพลายงามไม่มีแบบนั้นค่ะ จะไปรบใช่ไหมเอาอย่างนี้ ไปปลูกศาลปลูกศาลแล้วก็เอาเหล้ามา เอาอาหารมา แล้วก็เซ่นไหว้ผีใหญ่โตค่ะ มีการแบบว่านั่งบริกรรมคาถาอะไรต่างๆ ขุนแผนบริกรรมเองเลยนะคะ ลงทุนบริกรรมบริกรรมแล้วก็เรียกผีค่ะ บอกว่าเอาละผีป่าไม่ว่าจะอยู่ป่าไหนก็ตามจงมารวมตัวกันอยู่ต่อหน้าค่ะ ตอนนี้ข้าขุนแผนขอเรียกให้พวกเจ้ามารวมตัวกันทั้งผีป่าผีดงเทวดาอารักษ์เรียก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 ได้ว่าชุมนุมผีเป็นแสนแสนตนค่ะอยู่นอกเมืองเชียงใหม่นะคะ ขุนแผนเรียกมาหมดเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วก็เอาข้าวสารไล่สาดนี่แน่นี่แน่นี่แน่สาดข้าวสารไปเยอะๆนะคะ สาดไปจนกระทั่งเหล่าผีเนี่ยยอมแพ้ค่ะหมอบคาบอยู่ประมาณว่าหยุดสาดได้แล้วครับ ยังไม่ได้สู้อะไรเลย อยากให้ช่วยอะไรก็บอกกันดีๆสินะคะ ซึ่งขุนแผนก็สั่งเหล่าผีทั้งหลายค่ะ บอกว่าเอาละดีแล้วดีแล้วดีแล้ว พวกเจ้าเชื่อฟังข้าอะมากินของส่งของเส้นซะนะ ซึ่งสิ่งที่ข้าจะให้พวกเจ้าทำเนี่ยนะไม่ยากเลยคือข้าจะเข้าไปบุกเมืองเชียงใหม่แต่ว่าเชียงใหม่ตอนนี้แน่นอนว่าก็เหมือนเมืองใหญ่ๆอื่นๆมีพวกผีบ้านผีเรือนมีพวกพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองมีวิญญาณมีเทวดาอารักษ์ปกป้องเมืองอยู่เอาละเจ้าพวกผีป่าทั้งหลายไปปลุกถล่มทางความเชื่อเมืองเชียงใหม่ก่อนเอาให้ผีบ้านผีเรือนผีอะไรต่างๆที่เป็นผู้ปกป้องเมืองเชียงใหม่เนี่ยหนีกระจายไปให้หมดนะคะพวกเหล่าผีก็รับคำค่ะแล้วก็บุกกันเข้าไปนะคะผีเป็นแสนๆตนบุกเข้าไปที่เมืองเชียงใหม่ค่ะถล่มราบคาบประกอบกับตอนนั้นน่ะเป็นตอนที่ดวงชะตาของเมืองเชียงใหม่กำลังตกพอดีนะคะดังนั้นพวกพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองหลักเมืองเชียงใหม่อะไรต่างๆกระจัดกระจายหนีออกจากเชียงใหม่กันไปหมดเลยค่ะถามว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นในเชียงใหม่นะคะบอกเลยว่าคนในเชียงใหม่เนี่ยขนลุกค่ะรู้สึกว่าแบบมันมีพลังงานอะไรบางอย่างจริงๆก็ไม่อย่างอะเป็นแสนอย่างเลยนะคะบุกเข้ามานะคะคนเชียงใหม่ก็ขนลุกกันเข้าไปขนลงขนลุกพระเจ้าเมืองเชียงใหม่ค่ะนอนอยู่รู้สึกแบบฝันร้ายรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแบบมันไม่ปกติฉันรู้สึกว่าฉันฉันไม่โอเคมันจะต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆเลยนะคะก็เครียดเครียดค่ะแต่ว่าเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยตื่นขึ้นมาก็มีเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นค่ะคือชายาเจ้าเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะก็เดินเข้ามาหาผัวค่ะแล้วก็เดินเข้ามาบอกว่าเฮ้ยเอาจริงๆนะที่ไอ้พวกคนไทยทั้งหมดนี่มันบุกมาเนี่ยมันต้องการมาชิงตัวนางสร้อยทองคืนเขาไปเถอะจะไปเอาไว้ทำไมโอ้ยสร้อยทองสวยๆในเมืองเราตั้งเยอะตั้งแยะคืนเขาไปเถอะนะจะได้ไม่ต้องไปสู้รบปรบมืออะไรกันซึ่งพระเจ้าเชียงใหม่ก็บอกว่าไม่ได้ไม่เอาไม่คืนนะคะมีการเถียงไปเถียงมาค่ะสุดท้ายนะคะวันนั้นเนี่ยก็เป็นวันที่พวกขุนแผนเนี่ยมีการยกกองทงกองทัพเนี่ยออกมาประชิดเมืองเชียงใหม่ค่ะฝั่งเมืองเชียงใหม่ก็เลยมีมาตรการออกมานะคะให้ปิดประตูเมืองให้คนขึ้นไปอยู่บนเชิงเทินแม้ว่าขวัญจะแบบขวัญหนีดีฟอกันหมดแล้วนะก็มีการให้คนอยู่บนเชิงเทินอะไรต่างๆแล้วบอกว่าอะไรก็ตามที่บุกลอดเข้ามาในเมืองเชียงใหม่แม้แต่นิดเดียวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมาแมวหนูนกอะไรยิงทิ้งให้หมดห้ามให้อะไรก็ตามหลุดเข้ามาในเมืองเชียงใหม่ค่ะซึ่งฝั่งขุนแผนก็ชิลมากก็ตั้งตัวอยู่นอกกำแพงไปทั้งวันนะคะโดยที่ไม่ทำอะไรค่ะจนกระทั่งเวลากลางคืนนะคะขุนแผนก็จับยามสามตาอะไรต่างๆดูดูดวงดูดาวดูนู่นดูนี่ละเอาละฤกษ์งามยามดีได้เวลาที่เราจะปลุกเมืองเชียงใหม่แล้วนะคะดังนั้นค่ะขุนแผนก็เลยจัดการเสกคาถาขึ้นมานะคะปัดเป่าอะไรต่างๆบวกกับให้พวกผีพวกพรายพวกกุมารของตัวเองเนี่ยเข้าไปช่วยนะคะก็จัดการเสกให้ทั้งเมืองเชียงใหม่เนี่ยหลับไหลกันไปทั้งเมืองเลยค่ะรวมถึงเจ้าหญิงที่อยู่ในเมืองด้วยเอาไม่ใช่นั่นเรื่องเจ้าหญิงนิทรานะคะเอาเป็นว่าประมาณนี้แหละทั้งเมืองก็หลับกันไปนะคะหลับไหลกันไปหมดเลยทำให้ขุนแผนกับพลายงามเนี่ยสามารถปลอมตัวแล้วก็ลอบเข้าไปในเมืองได้ค่ะพอลอบเข้าไปนี่ก็มองไปทั่วแบบอืมคนนั้นหลับคนนี้หลับคนนู้นหลับเข้าไปจนถึงวังของพระเจ้าเชียงใหม่นะคะบอกเลยว่าตอนนี้พลายงามแสบจริงๆค่ะทุกคนเพราะว่าพอเข้าไปถึงในวังของพระเจ้าเชียงใหม่เนี่ยนะคะก็จะต้องไปเจอกับสนมนางในมากมายเป็นแสนๆนางนะคะนอนระเกะระกะอยู่ตรงนั้นซึ่งบอกเลยว่าพระเจ้าเมืองเชียงใหม่เนี่ยสนมสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะพลายงามเห็นสนมนอนอ้าปากอยู่แบบสบายไม่เรียบร้อยนมเปิดอะไรอย่างเงี้ยพลายงามก็มีความแบบอืมสวยสวยไหนๆเดินผ่านแล้วขอสักหน่อยเถอะนะคะพลายงามก็เลยเดินผ่านไปไปจับนมสนมแบบจับนู่นจับนี่แอบจับหน้าจับนู่นจับนี่ไปตามเรื่องนะคะจนขุนแผนเนี่ยเดินตามมาแล้วก็แบบเฮ้ยไอ้ลูกทำอะไรอะแล้วก็บึกหลังไปทีนึงครับปึ๊กในนี้เขียนเลยนะว่าแบบปึ๊กหลังไปทีแบบปึ๊กเฮ้ยขอร้องอ่ะคืนนี้ขอเหอะจะเจ้าชู้อะไรตามพ่อขนาดนั้นวันนี้อย่าเพิ่งทะลึ่งได้ไหมแล้วนี่อะไรเดี๋ยวอันนี้คือเป็นข้าเจ้านายเราสมมุติว่าจับเจ้าเมืองเชียงใหม่ได้เจ้าเมืองเชียงใหม่กลายเป็นเจ้าประเทศราชก็แปลว่าเขาเป็นเจ้าอยู่ดีแกเป็นไพร่จะไปแตะอะไรผู้หญิงของเจ้าโอ้โหทำไมเป็นคนไร้มารยาทขนาดนี้ลูกมานี่เลยมานี่มานี่มานี่ลากไปทำงานก่อนคืนนี้หยุดทะลึ่งสักคืนหนึ่งได้ไหมนะคะก็มีการลากพลายงามเข้าไปค่ะทั้งสองคนก็ผ่านชั้นของสนมเข้าไปลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าไปถึงชั้นในสุดนะคะไม่ได้หมายถึงเสื้อชั้นในนะหมายถึงว่าวังข้างในที่สุดนะเข้าไปถึงก็เจอเตียงแรกก่อนเลยนะคะเป็นผู้หญิงสองคนนอนกอดกันค่ะสวยทั้งคู่คนนึงเนี่ยดูแก่หน่อยคนนึงดูเป็นสาวๆนะคะพลายงามก็มีความแบบโอ้โอ้นี่ใครเนี่ยทำไมสวยขนาดนี้นมนมนี่แบบอืมน่าจับมากเลยนะคะในนี้เขียนประมาณนี้เลยนะซึ่งนางคนนั้นเนี่ยนะคะชื่อว่านางสร้อยฟ้าค่ะเป็นพระธิดาเมืองเชียงใหม่ก็คือเป็นลูกเจ้าเมืองเชียงใหม่นั่นแหละพลายงามก็แบบมองไม่วางตาเลยนะคะแต่ขุนแผนก็มีความแบบเฮ้ยทำงานต่อก่อนหยุดมองได้ละส่วนผู้หญิงมีอายุที่นอนกอดอยู่ก็คือพระชายาของเจ้าเมืองเชียงใหม่นั่นแหละค่ะคนที่ไปห้ามเจ้าเมืองเชียงใหม่นี่แหละบอกว่าพอได้แล้วพอได้แล้วนะคะทีเนี้ยพลายงามขุนแผนก็บุกเข้าไปต่อค่ะจนกระทั่งไปถึงพระแท่นของเจ้าเมืองเชียงใหม่ซึ่งกำลังนอนแบบหลับสบายอยู่นะคะแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มตัวเลยแล้วก็แล้วก็มีอาวุธเนี่ยวางอยู่ข้างมือตามสไตล์คนมีอำนาจนี่แหละถ้ามีอะไรจะได้คว้าแล้วก็ป้องกันตัวเองได้เลยใช่ไหมคะขุนแผนก็แสบค่ะก็หยิบอาวุธเนี่ยเอาไปโยนทิ้งไว้ไกลๆฟึบเสร็จแล้วก็ร่ายมนต์นะคะร่ายมนต์ร่ายมนต์ปลุกให้เจ้าเมืองเชียงใหม่เนี่ยฟื้นขึ้นมาค่ะพอเจ้าเมืองเชียงใหม่ฟื้นขึ้นมาฟึบขุนแผนนะคะก็ตะโกนใส่เลยด้วยแบบอำนาจครุฑอะประมาณว่าด้วยเสียงอันดังและลงอาคมไว้นะคะประมาณว่าเฮ้ยไหนใครที่ท้าทายบอกว่าให้เจ้านายข้าเนี่ยมาชนช้างด้วยตอนเนี้ยข้าบุกมาถึงห้องนอนแล้วเว้ยซึ่งทำให้เจ้าเมืองเชียงใหม่นะคะตกใจตื่นขึ้นมาค่ะก็รู้แล้วล่ะว่ามีศัตรูเนี่ยนะคะมาอยู่ ก็รู้แล้วล่ะว่ามีศัตรูเนี่ยนะคะมาอยู่ในห้องนอนค่ะก็พยายามคว้าอาวุธจะป้องกันตัวปรากฏว่าไม่มีก็เลยทำให้เจ้าเมืองเชียงใหม่ช็อกนะคะตกใจอยู่ประมาณว่าแบบอุ๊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 บเนี่ยจะทำยังไงดีจะขอโทษจะร้องขอชีวิตก็ก็อืมมันก็ศักดิ์ศรีนิดนึงนะทุกคนดังนั้นเจ้าเมืองเชียงใหม่ก็ช็อกไปนะคะทำอะไรไม่ถูกค่ะปรากฏว่าขุนแผนก็เลยมีการคุยต่อประมาณว่านี่ไงเรียกให้เจ้านายฉันมาชนช้างด้วยเอาไม่ต้องระดับเจ้านายไม่ต้องระดับทหารใหญ่อะเอาแค่ทหารระดับกลางๆแบบฉันมาก็แพ้จนถึงห้องนอนแล้วเนี่ยเอาไงจะเอายังไงจะคืนนางสร้อยทองไหมจะทำยังไงต่อ เจ้าเมืองเชียงใหม่ก็เลยได้สตินะคะ รู้สึกตัวว่าไม่รอดแล้วจ้า ก็เลยบอกว่าเอางี้ก็ถ้าปล่อยข้าไปเนี่ยนะ ก็ขอถวายนางสร้อยทองคืนไปเดี๋ยวนี้เลย รวมถึงตัวข้าเอง เมียข้าลูกข้า ข้าราชบริพารเมืองเมืองอะไร เอาไปหมดเลยจ้า ยอมเป็นเมืองขึ้นเมืองไทยแล้วจ้านะคะ ขุนแผนก็เลยบอกว่าอ่ะได้ สัญญานะว่าซื่อสัตย์สัญญาว่าตอนเช้าจะทำแบบนั้นจริงๆ ซึ่งก็พระเจ้าเชียงใหม่ก็บอกว่าสัญญาสัญญาไม่ไม่ไม่อะไรแล้วกลัวแล้วจ้ากลัวแล้วกลัวแล้วนะคะ ดังนั้นขุนแผนค่ะก็เลยคืนอาวุธให้พระเจ้าเมืองเชียงใหม่นะคะแล้วก็ขอขมาลาโทษที่แบบล่วงเกินเจ้านะคะ หลังจากนั้นค่ะขุนแผนก็กลับออกไปฝ่ายพระเจ้าเมืองเชียงใหม่เนี่ยก็นอนต่อนะคะ ตื่นมาตอนเช้าก็มีความแบบสะอื้นฮึกๆนิดนึง ประมาณว่าเออเมื่อคืนพลาดพลั้งไปแล้วนะคะ ก็ต้องไปเล่าให้เมียฟังค่ะว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ฝั่งเมียนี่ก็มีความด่าซ้ำนะประมาณว่านี่ไงบอกแล้วว่าให้คืนเข้าไปคืนเข้าไปเป็นไงล่ะตอนนี้เขาได้ของแถมไปด้วยแล้วนะ เหมือนกับตอนที่ทศกัณฐ์ไปลักนางสีดามาไว้ นางมณโฑเนี่ยมาห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟังนี่แหละเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ ฝั่งเจ้าเมืองเชียงใหม่ก็พยายามจะบอกว่ามันไม่เหมือนกันข้าไม่ได้แบบหลงรักนางสร้อยทองอะไรขนาดนั้นข้าแค่รู้สึกเสียศักดิ์ศรีที่พระเจ้าล้านช้างมันไม่ยกให้เท่านั้นแหละอืมมันก็ไม่มีอะไรนะคะ สุดท้ายค่ะ พระเจ้าเชียงใหม่ก็เลยจำเป็นจะต้องออกว่าราชการนะคะ แล้วก็สารภาพทั้งหมดกับเหล่าเสนาอามาตย์ทั้งหลายว่ายกเมืองให้เป็นเมืองขึ้นเขาแล้วจ้า ไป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 เปิดประตูเมืองต้อนรับเขาไปตั้งที่ต้อนรับเขาดีๆนะ เอาเสลี่ยงเอาไปรับเขาด้วยนะคะ สุดท้ายฝั่งเมืองเชียงใหม่ก็จำเป็นจะต้องเชิญเสลี่ยงไปรับขุนแผนพลายงามแล้วก็พระท้ายน้ำรวมถึงพวกทหารทั้งหลายเนี่ยเข้ามาที่เมืองค่ะ แล้วก็เลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีนะคะ ซึ่งเรื่องราวในตอนนี้เนี่ยตามในหนังสือก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่สัปดาห์หน้าดีกว่าว่า แล้วหลังจากนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีกบอกเลยว่าหลังจากนี้จะสับสนงุนงงวุ่นวายมากๆค่ะ วันนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นตอนสั้นนิดนึงนะคะ แต่ว่านั่นแหละค่ะ มันก็เป็นรอยต่อนะ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชะตากรรมของพระเจ้าเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งก็นั่นแหละทุกคนเอาเป็นว่าเรื่องไหนไม่เชื่อเมียเนี่ยนะคะ พลาดทุกเรื่องค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ